สวัสดีค่ะแผนกส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลบางปะกอก 8 นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการตรวจเต้านมด้วยตนเอง วิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้เราตรวจพบความผิดปกติด้วย 2 มือของเราเอง ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตรวจเต้านมด้วยตนเองคือ ช่วงหลังหมดประจำเดือนประมาณ 7-10 วัน หากท่านหมดประจำเดือนแล้ว แนะนำให้ตรวจในช่วงเวลาเดียวกันของทุกเดือนนะคะ
โดยการตรวจเต้านมด้วยตนเองสามารถตรวจได้ทั้งในท่ายืนและท่านอน
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการตรวจในท่ายืนกันนะคะ การตรวจเต้านมในท่ายืน ให้ยืนตัวตรงหน้ากระจก และยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ เพื่อสังเกตลักษณะสีผิว ลักษณะของเต้านมว่าอยู่ในระดับและขนาดใกล้เคียงกันหรือไม่นะคะ
และยกแขนข้างใดข้างหนึ่งขึ้นเหนือศีรษะ บีบบริเวณลานนมและหัวนม สังเกตดูว่ามีเลือดหรือน้ำไหลออกมาหรือไม่ จากนั้นใช้ปลายนิ้วมือ 3 นิ้ว นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง คลำบริเวณเต้านมให้ทั่ว
โดยท่าที่ใช้ในการตรวจเต้านมจะมีทั้งหมด 3 ท่าด้วยกันนะคะ ท่าที่ 1 คือคลำเป็นรูปก้นหอยนะคะ จะคลำตามเข็มนาฬิกาวนให้ทั่วเต้านมทั้งสองข้าง รวมถึงบริเวณรักแร้ด้วยนะคะ ท่าที่ 2 นะคะ จะคลำไปในแนวขึ้นลง โดยใช้ปลายนิ้วทั้ง 3 นิ้วคลำจากบริเวณฐานเต้านมด้านล่าง ขยับขึ้นไปหาบริเวณไหปลาร้าด้านบนนะคะ แล้วขยับ 3 นิ้วขึ้นลงไปจนทั่วเต้านมทั้งสองข้างเลยค่ะ ท่าที่ 3 คือคลำในแนวรูปลิ่มนะคะ คือการคลำจากบริเวณฐานของเต้านมเข้าหาหัวนม แล้วคลำต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ จนทั่วเต้านมทั้งสองข้างเลยค่ะ
หลังจากที่เราพบความผิดปกติที่เต้านม อย่างเช่นคลำพบก้อน มีเลือด มีน้ำ หรือมีของเหลวไหลออกจากเต้านม ให้รีบมาพบแพทย์
เพราะว่าการพบแพทย์เร็วนะคะ ก็จะช่วยให้การรักษาสามารถรักษาหายขาดได้ แล้วก็ป้องกันการลุกลามไปยังอวัยวะใกล้เคียงได้ด้วยค่ะ โรงพยาบาลบางปะกอก 8 รับฟังดูแลด้วยความใส่ใจ สวัสดีค่ะ